รีรัมย์ฟอร์มล่าสุดครับชนะอภิเดชน้อย JSP แล้วก็มาแพ้ พี่ใหม่ เดอะคลับพัทยาก็ล่าสุดครับชนะสิทธิศักดิ์กีฬาสปอร์ต ในขณะที่คู่ชกครับฟาอิสลูกสวนอายุแค่ 16 ครับนักมวยจากเขตจอมทองกทมชนะโดโดกอศักดิ์ไพลินแพ้สตอเหล็กวิทยานฤพลล่าสุดครับชนะรักเต็มร้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ช่วงเวลาเกล็ดเล็กเด็ดน้อยจากอุรานกุลเชิญครับ
ครับคู่นี้120 ปอนด์เปิดหัวมวยไทย7สีคู่แรกของเราครับจากบุรีรัมย์ครับเทพบัณฑิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรกรุงเทพส่วนฟาอีลูกสวนนี่ซ้อมอยู่ที่เขตจอมทองกทมเมื่อกี้คุณพ่อมาถอดมงคลเนี่ยกองเชียร์
ดูจังหวะที่ ออกอาวุธกันนะครับ ยังไม่ถึงที่ครับ ขอเชิญ ตำรวจนครบาลรุ่นที่ 56 พบปะสังสรรค์ในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ที่ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ร้อยตำรวจโท ประกอบ โชติลือนามนะครับ ผู้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆรุ่น 56 นะครับที่ค่ายพระราม 6 ชะอำ 28 นี้พบกันหน่อยครับ
แล้วครับเดินทางถึงยกที่3มวยไทย7สีคู่ที่1มุมแดงเทพบัณฑิตน้ำเงินฟาอิสครับ เกมของเทพบัณฑิต เดินแล้วครับ ไม่เดินไม่ได้แล้วครับ สองยกดูเย็นชาเหลือเกินเดินเข้าไปจับในแล้วครับ ล็อกวงในฟาอิสกระชากเหลี่ยมออกมาตี
เอาครับมาดูครับนี่อาวุธถนัดของทั้งคู่เลยครับ วงนอกไม่ถนัดเท่าไรแต่ว่าวงในครับเพลงเข่ามาแล้วครับ โอ้ยของหนักของแรงครับเทพบัณฑิต
ต้องสนองนโยบายสนามนะครับ
มวยให้ต่อย5ยกแล้วครับ ไม่ใช่มาเลือกต่อยยก3ยก4เสียสิทธิ์เลยนะครับรางวัลดูเดือดนี่ มาแล้วยกนี้
เอาครับยกนี้ได้น้ำได้เนื้อครับหมุนมาแล้วตี มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับ ฟาอิส
เห็นแล้วครับเหลี่ยมเข่าของฟาอิส เอา มาเสียบเข่าแล้ววงในเทพบัณฑิตพยายามจะจับบนให้ถนัด จับให้ได้กันแต่ว่าฟายิสก็ไล่คอขึ้นบน เป็นสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้
เอาครับดูครับมาลากไปลากไปลากไปลงไปทั้งคู่ครับ ตอนนี้เริ่มได้ใจครับแฟนมวยเริ่มเชียร์แล้วครับเสียไปครับ ลูกขยันของฟาอิสครับ แล้วดูลูกหนักของเทพบัณฑิตครับ
เราเห็นแล้วนะครับว่าเหลี่ยมมวยสมองมวยของฟาอิสครับทำวงนอกวงในนี่ฮะมีกระชากมีบิดมาเสียบ
เล็กตีใหญ่ เล็กถล่มใหญ่ครับ
ไปตามเสียงเชียร์เลยฟาอิส
โอ้ยครับเป็นช่วงเวลาที่ฟาอีสทำได้ดีก็ถือว่าเล็กกำลังถล่มใหญ่ แม่จังหวะขาไปค้างเชือกโดนกินเปล่า
ดูขัดขาเป็นเกมแล้วครับทางด้านเทพบัณฑิต คิดช้าไปครับ
ใหญ่โดนอยู่นะครับ
กว่าจะตีได้ก็โดนกันโดนขวางไปอีกครับเทพบัณฑิต
ยังช้าอยู่ครับเทพบัณฑิต
ก็ถือว่าเกมเริ่มเปิดแล้วครับยกนี้ครับเดินขยับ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 ไปเอาดัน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 จะโดนไม่โดนจะโดนไม่โดนครับง้างง้างไม่ได้ครับ
ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ ไม่ได้ก็แยกดีกว่าครับ หนักในครับนอกไม่เห็น กลับเข้าสู่สนามครับหลังจากที่ยก3ผ่านไป เสียงเชียร์เริ่มดัง ดูครับผลงานของใคร ใครตีใครครับ ดูนะครับจากผลงานตรงนี้ ฟาอีสฝั่งน้ำเงินก็พยายามนะครับพยายามจะใช้เชิงเข่า ทำก่อน มีอาวุธนำมีแข้งนำ แล้วก็ใช้ความไวเข้าสู้ เดี๋ยวดูเทพบัณฑิตแก้ยังไงครับ
กับเพื่อนร่วมโรงเรียนวีรนาถศึกษาปี 2515 ครับมีงานสัมมนาเสาร์ 28 พฤศจิกายนนี้ก็ไปเจอกันครับ
ครับเดินทางมาถึงยกที่4ครับ Muaythai7สีคู่ที่1เทพบัณฑิตมุมแดงครับน้ำเงินฟาอีส เทพบัณฑิตต้องติดเกี่ยว speed แล้วครับ เจ็บต่ำไม่ได้แล้วครับชิดช้าทำช้าไม่ได้ครับนี่ยก4แล้ว
จะทำได้อย่างที่คิดหรือไม่ครับ ตอนนี้น้ำเงินล็อกแล้วนะครับล็อกไม่ให้ตี ตีแล้วกัน กรรมการแยกออกมา
ครับจังหวะแรกต้องมีอาวุธนำหน่อยครับโอ้เดินเข้าไปสับศอกและขวาง
โอ้ยกนี้
หน้าครับ
มีศอกมีหมัดเข้ามาเสริมครับเทพบัณฑิต แต่ว่าดูความเร็วของฟาอิสครับ
ไล่แขนพยายามจะขวางทำดันแทงครับเทพบัณฑิตแต่ยังทำไม่ได้
ฝ่ายอียังกดดันนะครับกดดันด้วยเชิง เดี๋ยวครับ
ขวางอยู่แล้วครับ
ล็อกแน่นๆไม่ให้ตีครับ ล็อกไม่ให้ตี
ขวาง
ดันไว้ ล็อกซ้ายดึงลงมา ดันเข้าเชือก ปิดลงไป เสียแรงไปเปล่าๆสำหรับเทพบัณฑิต
ถือว่าเกมยังเบียดอยู่ครับอย่างนี้ฮะวัดกันที่พละกำลังแล้วครับ ใครยุบใครช็อตอย่างนี้เป็นเรื่องเลยครับ
ลุยเข้าไปโดนลุยเข้าไปโดนนะครับ เทพบัณฑิต
ฟาอีสพยายามใช้ความไวครับใช้สมองมวย
ดูครับซ้ายหลุด
ใช้เหลี่ยมแล้วเตะไม่โดน
จับแล้วตีได้ไหม ไม่ได้อีก ตีไม่ได้อีก
โอ้ จับได้สวยแต่ตีไม่ได้ครับเทพบัณฑิต
ยังชำเลืองมองพี่เลี้ยงอยู่ครับ
ครับดูครับ
กดดันแล้วนะครับอย่างนี้ ฝ่ายอีทนั้นกดดันแล้ว
คู่นี้
ทำอะไรไม่ได้อย่างใจแล้วนะครับ
ดูอึดอัดเหมือนกันครับทรงนี้นักมวย โอ้ฟาอีสไม่ปะทะด้วยครับ ถอดออกมาคล้องได้ครับคล้อง ได้ตียังไม่ถนัดจังหวะตียังไม่เอาตีเข้าไปครับดอกนี้
ยังต้องอัดต่อแล้วครับ
เสียหลังไปครับโอ้ยต่อยลำตัวครับเทพบัณฑิต
เข้าไปใหม่
ตีให้ตี
ก็ได้บ้าง
คนหนึ่งตันคนหนึ่งตีครับ
กลับเข้าสู่สนามครับ สี่ยกผ่านไป ภาพช้ายกที่สี่เดินเข้าไปครับเทพบัณฑิตกะจะตาม ฟันด้วยศอกแต่ว่าโดนล็อก ฟาอีสพยายามจะทำพยายามจะกันนะครับ กันไม่ให้เทพบัณฑิตนั้นเข้ามาอยู่ใกล้ๆ เหลือยกสุดท้ายอันห้า
ถือว่าเป็นเกมไล่ล่าแล้วครับยกที่5นี่ ถั่วจะสุกงาจะไหม้ก่อนหรือเปล่าเกมนี้เป็นเกม ยกสุดท้ายของมวยไทย7สีคู่ที่1ครับ เทพบัณฑิตมุมแดงน้ำเงินฟาอีสครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่า ยังจะต้องไล่อีกคนนึงไล่อีกคนนึงกันแหละครับเป็นลักษณะแบบนี้ เอาไปใหม่ครับ
ต้องตีให้ได้นะครับเทพบัณฑิต
ทุ่มทิ้งไปเลยครับ ทุ่มทิ้ง
ต้องคิดไวทำไวอาวุธต้องเสริมมาด้วยครับ เต้นนานเห็นหมดครับ
เข้าไปแล้ว เอาล็อกด้วยซ้ายครับ มาตีแรกกัน
ยุกยิกยุกยิกครับ ครับโยนข้าวครับโอ้มีหลักมีเหลี่ยมครับฟาอีสแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
เป็นมวยที่ฉวยโอกาสได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับน้ำเงิน
หยุดไม่ได้แล้วครับทางด้านเทพบัณฑิต ต้องทนแล้วครับต้องเดินต้องทำได้ต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
มีเสริมแข้งนะครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่อง อยู่ติดเชือกตีไม่ได้ อยู่เหลี่ยมนอกก็พอตีได้
เริ่มตีเข่าได้บ้างแล้วครับทางด้านเทพบัณฑิต แต่จะไล่ฟาอิสจนหรือเปล่า
เอาครับดูครับ
โดนกันอีกแล้ว โดนกันอีกแล้ว ติดเชือกติดเชือก แขนไปเกี่ยวเชือก เสียโอกาสไปอีก อ้าวเต้นแล้วครับ มองพี่เลี้ยง
เมืองทองไม่น่าจะมีแล้วครับคู่นี้
มองพี่เลี้ยงซะแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
แล้วดูครับ
เทพบัณฑิต
เมืองทองไม่น่าจะมีแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยครับกลุ่มกองเชียร์โบกมืออย่างนี้
เมืองพ
นักมวยก็ไม่เดินแล้วครับ
ลมีอยู่ขอนแก่นนะเมืองทองไม่น่าจะมีแล้วครับคู่นี้
กรรมการไม่พอครับกรรมการไม่พอขออีก
คิดผิดมุมใดมุมหนึ่งแน่นอนครับที่ไม่เข้าทำ
ขยับขยับกันอยู่ ใครจะได้ครับกิ๊กสุดท้าย ไม่มีอะไรครับ ตีกลองเชิญแล้วครับเวลานับถอยหลังแล้ว
เอาครับ
เวลานับถอยหลังแล้ว ไม่เอาแล้วครับกลางมือแล้วพอใจแล้ว
ต่างฝ่ายต่างเกรงใจกันแล้วครับ
โอ้
โอ้
รอเต้นรอเสียงระฆังครับ
เอาครับตาม
กรรมการสับแล้วสับอีกนะครับนักมวยก็ไม่สนใจแล้วนะครับส่งสัญญาณมือว่าชกหน่อยเอาหน่อย ไม่เอาอีก
ต่างคนต่างไม่เข้าครับไม่ยอมเข้า
นักศึกษาฝั่งกองเชียร์ของฟาอีสน้ำเงิน
ครับจากพระราชการราชดำเนิน
เอาแล้วครับ
ต้องมอบ
ใครคิดยังไงครับ
ก็ให้เครดิตกรรมการไปเลยครับในการออกคะแนนมวยคู่นี้ครับว่าจะออกยังไง
ใครคิดยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันละครับ เทพบัณฑิตกับฟาอีสสุดท้ายเป็นยังไง ผู้ชนะ กรรมการชูมือให้ฝั่งน้ำเงินนะครับ ก็ขออภัยฝั่งแดงนะครับ ขออภัยครับ ชูมือฝั่งแดงนะครับ ไม่สุดๆเลยครับฟาอีส